ในวันที่3นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของยานพาหนะทางน้ำเด็กๆมาดูรูปนี้กันนะคะประเทศไทยเรานะคะเป็นประเทศที่สมัยก่อนเขาจะเรียกสยามเมืองที่มีแม่น้ำลำคลองเยอะมากนะคะคนไทยเรานอกจากจะคมนาคมทางบกแล้วยังต้องอาศัยการคมนาคมทางเรือนะคะไม่ว่าจะเป็นเรือข้ามฟากเรือที่ไว้ขนส่งสินค้าหรือกระทั่งเรือที่ไพพายขายสิ่งของนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการคมนาคมทางน้ำใช้พาหนะอะไรกันบ้างนะคะ ที่หนึ่งเลยก็คือเรือพายถ้าเด็กๆมองเห็นนะคะจะเป็นเหมือนลำคลองนะคะคลองเล็กๆหรือแม่น้ำเล็กๆที่ไว้พายขายของบนนั้นอาจจะขายขนมขายก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะขายของเยอะแยะเลยซึ่งทุกวันนี้นะคะถ้าใครได้มีโอกาสไปเที่ยวตามตลาดน้ำนะคะ ที่จังหวัดราชบุรีเนาะตลาดน้ำดำเนินสะดวกอย่างนี้นะคะก็จะมีเรือพวกนี้ยังให้เห็นอยู่เขาก็จะพายเรือขายของเป็นเอกลักษณ์ของสมัยก่อนวิถีคนไทยก็จะประมาณนี้นะคะจังหวัดที่มีแม่น้ำนะก็จะเป็นเรือพายนะคะใช้แรงคนพายเพื่อขายของแล้วก็ขายของที่ระลึกต่างๆนะคะต่อไปเด็กๆมองเห็นอะไร อันนี้ไม่ใช่เรือนะคะเป็นแพนะคะแพไม้ไผ่เขาจะเอาไม้ไผ่ที่แห้งแล้วมาต่อกันนะคะแล้วก็สามารถขึ้นไปนั่งนะคะแต่ว่า ลักษณะของแพและการ ยานพาหนะของแพลักษณะของแพนี่คือจะเป็นแม่น้ำที่ ไม่กว้างแล้วก็ไม่เชี่ยวจะเป็นน้ำเหมือนลำธารหรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถถ่อเขาเรียกถ่อแพไปตามจุดต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้ชมวิวนะคะเพราะว่าความแข็งแรงมั่นคงของแพนี่อาจจะยังไม่เท่าเรือเนาะก็จะเป็นปริมาณที่น้ำไม่ลึกนะคะน้ำนิ่งนะคะแล้วก็สามารถถ่อไปได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรือชนิดนี้เขาเรียกว่าเรือใบนะคะเรือใบนะคะก็จะมีประเภททั้งเรือใบที่ไว้ท่องเที่ยวนะคะตามทะเลนะคะ หรือเรือใบที่ขนส่งสินค้านะคะจะบรรทุกสินค้าไปยังเมืองต่างๆซึ่งเรือใบเนี่ย ส่วนมากเราก็จะเห็นที่ประเทศจีนเนาะจะเป็นแหล่งแล้วก็ล่องอะไรล่องเวลาเราดูหนังจีนอะไรเงี้ยนะคะก็จะมีเยอะเนาะหรือที่ในประเทศไทยเราก็ยังมีบ้างนะคะแต่ส่วนมากเราก็จะใช้เรือพายกัน แล้วก็เรือหางยาวเรือหางยาวนี้นะคะส่วนมากจะเป็นเรือที่ใช้สำหรับการ ข้ามฟากหรือแหล่งท่องเที่ยวตามแม่น้ำอย่างเช่นเวลาที่คุณนี้ไปอัมพวานะคะเป็นแหล่งน้ำเนาะที่ท่องเที่ยวเขาก็จะมีเรือหางยาวไว้บริการนักท่องเที่ยวนะคะข้ามฝั่งหรือไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆนะคะแล้วก็อันนี้เขาเรียกเรือเฟอร์รี่นะคะอันนี้อยู่ที่ทะเลจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะเอาไว้ขนส่งนักท่องเที่ยวนะคะไปยังเกาะต่างๆหรือเวลาที่เราไปตะเวนเพื่อที่จะดำน้ำดูปะการังก็จะนั่งเรือเฟอร์รี่นะคะแล้วก็นี่เรือที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยเรือดำน้ำนะคะอันนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ เกี่ยวกับเรื่องการรักษาทรัพยากรทางท้องทะเล แล้วก็เรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะ เรือนำน้ำเนาะก็คือมีไว้ประโยชน์ทั้งการป้องกันประเทศชาติ แล้วก็การอนุรักษ์นะคะทางท้องทะเลด้วยนะคะ ประเทศไทยเราถ้าเด็กๆสังเกตคุณครูนี้วงไว้ตรงนี้ประเทศไทยเราจะอยู่บริเวณเนี้ยซึ่งรอบๆสีน้ำเงินนี้ก็คือทะเลนะคะ การคมนาคมทางน้ำจึงมีความสำคัญมาก เพราะว่าทุกภูมิภาคทุกทวีปในโลกเนี้ยมีทะเลล้อมรอบหมดเลย ทุกประเทศก็เลยต้องมีการขนส่งและการเดินทางโดยใช้เรือ ซึ่งก็มีความจำเป็นมากทั้งในการขนส่งสินค้า การท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์ต่างๆนะคะ นี่ก็คือลักษณะของยานพาหนะทางน้ำค่ะ การขนส่งทางน้ำนะคะ